Kids Story Channel.
นกอินทรีจอมเกเร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกแห่งหนึ่งมีนกอินทรีจอมเกเรตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าอิน เจ้าอินทรีเกเรเป็นนกที่มีขนสีทองสวยงามแต่นิสัยของมันกลับตรงกันข้ามกับความงามของขน มันชอบก่อกวนและแกล้งสัตว์ตัวอื่นในป่าเสมอไม่ว่าจะเป็นการขโมยอาหารจากกระรอกตัวน้อยการแย่งที่อาศัยจากนกน้อยหรือแม้กระทั่งการทำลายรังของสัตว์อื่นๆสัตว์ในป่าทุกตัวต่างรู้สึกเบื่อหน่ายและกลัวเจ้าอินทรีเกเรพวกมันจึงประชุมกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหานี้ในที่สุดกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าปีเตอร์เสนอแผนการที่จะทำให้เจ้าอินทรีเกเรได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ ปีเตอร์นำทุกตัวไปหานกฮูกแก่ผู้มีความรู้และปัญญานกฮูกแก่ชื่อว่าปู่ฮูก ปู่ฮูกตกลงที่จะช่วยเหลือสัตว์ทุกตัวปู่ฮูกบอกให้ปีเตอร์นำเจ้าอินทรีเกเรไปยังภูเขาสูงที่มีถ้ำแห่งความสำนึกซึ่งเป็นถ้ำที่มีเวทมนต์ที่จะทำให้ผู้ที่เข้าไปในถ้ำสำนึกและกลับใจ ปีเตอร์ไปหาเจ้าอินทรีเกเรและบอกว่าเจ้าอินถ้าเจ้าต้องการเป็นนกที่แข็งแกร่งและมีพลังมากขึ้นเจ้าต้องไปที่ภูเขาสูงที่มีถ้ำแห่งความสำนึก มันเป็นสถานที่ที่ทำให้นกแข็งแกร่งทุกตัวกลายเป็นนกที่ยอดเยี่ยม เจ้าอินทรีรู้สึกสนใจและต้องการพลังมากขึ้นจึงตัดสินใจบินไปยังภูเขาสูงที่ปีเตอร์บอกเมื่อมันมาถึงถ้ำแห่งความสำนึกมันรู้สึกถึงพลังเวทมนต์ที่ลึกลับมันจึงตัดสินใจเข้าไปในถ้ำเมื่ออินทรีเกเรเข้าไปในถ้ำมันเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกวิเศษภาพสะท้อนนั้นแสดงให้เห็นถึงการกระทำเกเรของมันทั้งหมด มันเห็นสัตว์ตัวอื่นๆที่ถูกมันแกล้งและทำร้ายเจ้าอินทรีเกเรรู้สึกถึงความเศร้าและผิดหวังในตัวเอง ในขณะที่มันกำลังคิดถึงการกระทำของตัวเองปู่ฮูกปรากฏตัวและพูดว่าเจ้าจะได้รับพลังที่แท้จริงก็ต่อเมื่อเจ้าสำนึกผิดและกลับใจเจ้าอินทรีเกเรเริ่มสำนึกผิดและขอโทษสัตว์ทุกตัวในป่ามันสัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นนกที่ดีหลังจากนั้นมันออกจากถ้ำแห่งความสำนึกกลับไปที่ป่าเมื่อสัตว์ตัวอื่นเห็นเจ้าอินทรีเกเรกลับมาพวกมันรู้สึกกลัวในตอนแรกแต่เจ้าอินทรีเกเรได้ขอโทษและแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงมันช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆสร้างรังใหม่และแบ่งปันอาหารให้กับสัตว์ตัวอื่นๆสุดท้ายเจ้าอินทรีเกเรกลายเป็นนกที่เป็นที่รักและเคารพของสัตว์ทุกตัวในป่าและป่าก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งจากนั้นเจ้าอินทรีเกเรก็ได้เรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ความเมตตาและความใจดีไม่ใช่การเกเรหรือการทำร้ายสัตว์ตัวอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
Kids Story Channel.